สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Priceza Money ครับแล้วก็ผมเติ้ลนะครับทุกคนเคยได้ใบเคลมกันไหมครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าการได้ใบเคลมมาเนี่ยมันจะต้องเอาไปทำอะไรต่ออย่างแรกเราควรทำอะไรกับใบเคลมใบเคลมหายเราควรทำยังไงใบเคลมมีอายุกี่ปีวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังครับเกี่ยวกับเรื่องของใบเคลมที่ทุกๆคนอาจจะพลาดไปนะครับ ใบเคลมครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งครับก็คือใบรับรองความเสียหายจากอุบัติเหตุเราจะได้รับใบเคลมก็ต่อเมื่อตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับและเรียกประกันมาเคลมเท่านั้นซึ่งขั้นตอนก็คือเมื่อเราเรียกเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันรถยนต์มาที่เกิดเหตุนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ประเมินความเสียหายแล้วตกลงกันได้แล้วนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเจ้าหน้าที่จะออกสิ่งที่เรียกว่าใบเคลมให้กับเรานั่นเองนะครับโดยที่ใบเคลมเนี่ยมันก็จะระบุทุกอย่างเลยนะครับทั้งลักษณะของการเกิดเหตุนะครับส่วนไหนเสียหายบ้างนะครับเราเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกหรือประมาทร่วมนะครับเจ้าของรถคือใครรถคันนี้คืออะไรก็จะลงรายละเอียดทุกอย่างลงในใบเคลมเลยนะครับซึ่งข้อควรระวังเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับก็คือใบเคลมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาใบเคลมเนี่ยไปยื่นให้กับอู่หรือว่าศูนย์นะครับเพื่อให้อู่หรือศูนย์เนี่ยเขาซ่อมรถให้กับเราอู่หรือศูนย์เนี่ยเขาก็จะดูรายละเอียดในใบเคลมว่าเขาต้องซ่อมตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เอาไอ้ใบเคลมเนี่ยไปเก็บเงินจากประกันอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใบเคลมสำคัญมากนะครับห้ามหายแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าถ้าเกิดหายทำไงดีจุดที่ทุกๆคนอาจจะพลาดไปนะครับหรือว่าหลายๆคนเคยผิดพลาดมาเนี่ยนะครับก็คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาออกใบเคลมทุกๆคนนะครับควรตรวจเช็คนะครับความถูกต้องของข้อมูลรายละเอียดที่ถูกลงในใบเคลมให้ดีนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถมีส่วนไหนบ้างนะครับพนักงานเคลมลงครบหรือเปล่าบางทีเสียหาย3ชิ้นเขาลง2ชิ้นหรือเปล่าเราเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกแล้วเขาลงเราเป็นฝ่ายผิดปีหน้าเบี้ยก็แพงขึ้นอีกก็ต้องเช็คให้ดีนะครับซึ่งที่ผมให้ตรวจก่อนที่จะรับใบเคลมมาเนี่ยนะครับเพราะว่าใบเคลมเนี่ยเขาจะให้เราเซ็นรับทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราเซ็นไปแล้วรับใบเคลมมาแล้วนะครับข้อมูลรายละเอียดเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับมันจะยากมากนะครับแทนที่เราจะไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นเราก็ตรวจเช็คให้ดีก่อนเลยนะครับส่วนข้อควรระวังต่อมาหลังจากเราได้ใบเคลมนะครับก็คือใบเคลม1ใบเนี่ยนะครับมีอายุ2ปีจากวันที่ออกใบเคลมนะครับเราจะเอาใบเคลมเนี่ยไปเข้าซ่อมตอนไหนก็ได้ในระหว่าง2ปีนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับว่าให้รอจนแบบ2ปีเนี่ยแล้วค่อยไปเคลมนะครับเพราะมันมีสิ่งที่ต้องระวังตามมาอีกก็คือความเสียหายเพิ่มเติมของตัวรถครับเนื่องจากบางกรณีเนี่ยนะครับแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุอาจจะมีโอกาสเสียหายมากขึ้นเมื่อผ่านเวลาไปนานๆเข้านะครับอย่างเช่นเราเกิดแผลนะครับแล้วไปโดนน้ำบ่อยๆเป็นสนิมลามไปนะครับอันนี้จะมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้น ประกันน่ะจะไม่ได้รับผิดชอบค่าซ่อมให้เราเพิ่มนะครับในส่วนนั้น เพราะเขาถือว่ามันเป็นความเสียหายที่มันเกิดเพิ่มขึ้นมา ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะครับสมมุติว่าแผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้รถเป็นสนิมรอบๆขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ประกันจะไม่เคลมเลยนะ ประกันก็จะเคลมในยอดเดิมที่ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับและเราต้องเสียส่วนต่างเพิ่มนะครับในส่วนที่เป็นสนิม เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่ารอให้มันถึง 2 ปีนะครับสะดวกปุ๊บเนี่ยก็เข้าซ่อมเลยดีกว่า เดือน 2 เดือนอะไรเงี้ยมากสุดแล้วแหละนะครับและอย่างนะครับถ้าเกิดว่าใบเคลมเนี่ยมีอายุเกิน 2 ปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับใบเคลมจะกลายเป็นเศษกระดาษทันทีเลย อันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะกลับมาเคลมไม่สามารถจะกลับมาซ่อมได้แล้ว แผลนั้นก็ต้องซ่อมเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อที่ไม่ควรจะรอให้มันครบ 2 ปีนะครับโอเค นอกจากเรื่องของอายุใบเคลมแล้วเนี่ยนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ่อยๆเนี่ยก็คือกรณีที่ใบเคลมหายนั่นเองนะครับตอนต้นคลิปผมบอกไปแล้วนะว่าใบเคลมนี่มันสำคัญมากนะครับ ถ้าหายเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังวิธีการแก้ไขกันนะครับครับ มันก็จะมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการขอใบเคลมใหม่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราใบเคลมหายนะครับ ขั้นตอนแรกที่จะต้องทำนะครับ ก็คือติดต่อบริษัทประกัน เพื่อแจ้งว่าใบเคลมของเราหายนะครับ ก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆ เราเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ รถเราเป็นรุ่นไหน เราก็ต้องติดต่อเขาไปนะครับ เพื่อขอหมายเลขใบเคลมนั้นๆ ใหม่ข้อ 2 เพื่อเราเอาหมายเลขไอ้ใบเคลมเนี่ยไปแจ้งความที่สน.นะ โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะถามเราเกี่ยวกับลักษณะรถรุ่นรถอะไรของเรานะครับ แล้วก็หมายเลขใบเคลมนั่นแหละ เพื่อลงบันทึกประจำวันให้เราครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 ก็คือเราเอาใบบันทึกประจำวัน กลับไปที่บริษัทประกัน เพื่อให้บริษัทประกันเนี่ยออกสำเนาใบเคลมที่ได้รับรองจากบริษัทประกันให้เราใหม่1ใบ เพื่อนำไปใช้แทนใบเคลมเดิมที่มันหายไปนะครับ มีข้อควรรู้นิดนึงนะครับ ก็คือสำเนาใบเคลมที่จะใช้แทนใบเคลมเดิมได้เนี่ยต้องเป็นสำเนาที่ได้รับการรับรองจากบริษัทประกันเท่านั้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราเอาใบเคลมไปถ่ายรูปไปถ่ายเอกสารเองไว้อย่างเงี้ยใช้แทนกันไม่ได้นะครับ ต้องออกโดยบริษัทประกันเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้โอเคครับ ก็คิดว่าครบแล้วสำหรับเรื่องของข้อควรระวังต่างๆสำหรับการใช้ใบเคลมนะครับ ก็ระวังกันให้ดีนะครับ ใบเคลมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ทั้งเรื่องของข้อควรระวังของอายุการใช้งานนะครับ หรือว่าข้อควรระวังของการตรวจสอบใบเคลมในที่เกิดเหตุให้ดีนะครับ พวกนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับใครครับที่ชอบเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้แบบแจ้งเตือนเวลามีคลิปที่เราลงใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เราสามารถที่จะเข้าโปรแกรมนะครับ partner กับ YouTube ได้ไวๆนะครับจะได้มีสปอนเซอร์เข้าช่องเรา ผมจะได้เอาเงินไปซื้อกล้องดีๆนะครับเพื่อที่จะเอามาถ่ายภาพชัดๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับความรู้ของเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับทั้งการใช้ประกันรถยนต์นะครับแล้วก็การซื้อประกันรถยนต์ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้ตรงนี้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ